ส่วนในช่วงชัวร์หรือมั่วนิ่มวันนี้มีประเด็นเกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีมาอีกแล้วนะครับแชร์กันบอกกันอีกแล้วนะครับบอกว่ารัฐบาลเปิดให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกู้ได้
ครับ
50,000 บาท ดอกเบี้ยคงที่แล้วผ่อนนานได้ถึง 5 ปีนะครับแต่ก่อนจะไปยื่นกู้นะครับไปตรวจสอบก่อนว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ตรวจสอบแชร์ส่งต่อข้อมูลว่าบัตรสินเชื่อสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐบาลเปิดโครงการให้กู้ 50,000 บาทผ่อนนาน 5 ปี ดอกเบี้ยคงที่ 0.75% ต่อเดือน ทางกรมบัญชีกลางชี้แจงว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มไม่เป็นความจริงค่ะ กรมบัญชีกลางยืนยันไม่มีนโยบายและโครงการเปิดให้กู้สินเชื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50,000 บาทผ่อนนาน 5 ปี ดอกเบี้ยคงที่ 0.75% ต่อเดือน ตามที่แชร์ส่งต่อแต่อย่างใด ขอความร่วมมือไม่แชร์ส่งต่อข้อมูลนี้นะคะ เป็นฝีมือของมิจฉาชีพค่ะ
ช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่เพื่อเตรียมตัวเคารพธงชาตินะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยเทศกาลตรุษจีนกันต่อครับ